แม่วันนี้จะมาเล่นเกม จะเป็นเกมทายชื่อเรื่องจากฉากในภาพยนตร์คือหนูจะมีรูปมาให้มันเป็นฉากเปล่าๆเลยแล้วก็ให้พี่เมฆทายว่ามันมาจากเรื่องอะไร ภาพแรกนะคะ
อ๋อ
เอามือจับติ่งหูนะคะ
อ๋อเรื่องอะไรวะ เรื่องอะไร
ให้อันนี้ให้ใบ้ไหมหรือว่าจะลองตอบก่อน
อันนี้ลองตอบก่อนนะแบบ
อ่ะ
มันจะตอบว่า
หนึ่ง สองสาม
ซักซีด
ผิด
หนังไทยเหรอ
ใช่หนังไทยหนังดังด้วยพี่เมฆ
หนังไทย เฮ้ย
อันเนี้ยอยู่ที่มิวเซียมสยาม
มันมีชื่อสยามอยู่ที่ไหนผมไม่รู้
แต่เธอ
เฮ้ย โห เป็นหนังรัก มัธยมประมาณมัธยมมปลาย
Season Change
ไม่ใช่
มึงไงคิดเหมือนกูแล้วกูคิดว่าไม่ใช่พูดไป
อุ้ย
น่าเรื่องมัธยมปลาย
พูดแล้วรู้เลย
แล้วทำไมยังไม่รู้
ในหัว
อยากจะบอกกับ
เมื่อกี้มีเพื่อนไม่สนิทโผล่มาแต่ก็ไม่ใช่
อยากจะบอกว่าสิ่งที่ทำมาตั้งนานแล้ว
อะไรวะ
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
ถูก
อ๋อพี่โชนเขาถือกล้องไงโอ้โหเอ้ย
ภาพต่อไปนะคะอันนี้ง่ายมากถ้าตอบไม่ถูกนะต้องเหมาร้านหม่าล่าแล้ว
โอ้โห
เนี่ยแล้วมึงพูดจาอย่างนี้ไว้ก่อน เอาตังค์ไปเลย
อ่ะ เฮ้ยใจเย็นเล่นก่อนพี่ ผู้กำกับจะไม่รู้หนังเลยเหรอภาพต่อไป เรื่องอะไรคะ
อุ้ยทำไมเสียงมันไม่เพราะเลย ฟรีแลนซ์
ถูกต้องต่อไป
โอเคเสมอ
ภาพต่อไปเป็น อัน
แฟนฉัน
ถูกต้อง
เฮ้ยโห
เนี่ยลบคนออก
ไวมาก อันนี้ไม่ได้
อัน นี้ไม่ลบคนด้วยลบรถเมล์ลบรถโรงเรียนออก
รถ เฮ้ยถึงขั้นรู้ยี่ห้อว่ามีรถอะไรอยู่ในภาพ
เฮ้ย ไม่เรียกยี่ห้อเรียกชนิดเรียก
เอาก็ได้
ประเภท ประเภท
เอาแล้วครับ
ยี่ห้ออะไร พี่เวท2 คะแนนภาพต่อไปนะคะอันนี้เป็นหนังใหม่เพิ่งเข้าโรงก็อุ้ยฉายเมื่อ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วปี
นับเบลอ
ไม่ใช่ เป็นหนังโหวัยรุ่นเลย
วัยรุ่นโอ้โหฉากมึงวัยรุ่นมาก
ไอ้ ร่างทรง
ไม่ใช่
ร่างทรงก็ไม่ใช่ปีที่แล้วด้วยนี่หว่า
เป็นหนังของ เป็นหนังดังมากแบบเป็นกระแส
ธี่หยด
ไม่ใช่ นี่ดีทักคนเราไปทั้งสองคน กำลังนั่งคุยนะถูกต้องค่ะ
วัยหนุ่ม
ไอ้ตู้
กูเดา
อ๋อ
เดี๋ยว ภาพต่อไปเป็นภาพสุดท้ายอันภาพสุดท้ายเนี่ยมันจะมีคำใบ้อยู่เพราะว่ามันก็
นี่
ไม่ต้องเล่นแล้วชนะแล้ว
ค่อนข้าง นี่อย่าพึ่งสิ
เฮ้ย
เอาก็3 ใน 5
ดูดีๆในนี้มีคำใบ้ เป็นเกี่ยวกับเปียโน เป็นหนังดังด้วย
ฉลาดเกมโกง
ถูกต้อง
เอาไปไม่ต้องกดตอบไปทันเนี่ย
เรื่องนี้
ก็มึงก็ได้ก็สองแต้ม
เรื่องนี้และเรื่องนี้ก็อยู่ในหนังสือนั้นด้วยเป็นตัวอย่างเกมนี้พี่เมฆชนะไป 4-1
เอาเหรอ
ยังตีเศร้าเลย
อ่ะเออไม่ได้ตอบได้สองข้อ
สี่หนึ่ง ตอบได้ข้อเดียวกูตอบได้ข้อแรกข้อเดียวเอง
ว้าเขินจัง
บ้า
เฮ้ยมันยากนะเนี่ย